สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ วันนี้ส้มกับโจพาเพื่อนๆมาที่วัดถ้ำกระบอกค่ะ วัดถ้ำกระบอกเนาะ ถ้าพูดถึง ชื่อนี้เนี่ยสิ่งที่ขึ้นมาอันดับแรกเลยน่าจะเป็นเรื่องของการบำบัดผู้ป่วยยาเสพติด แต่พอเราไปถึงนะคะ เราจะพบกับวัดที่มีความอลังการเนาะ สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่โต มีพระพุทธรูปสีดำค่ะ ขนาดใหญ่เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าพื้นที่ที่เราอยู่นะคะ ก็ แยกกันเป็นสัดส่วนกับพื้นที่ที่เป็นสถานที่บำบัดผู้ป่วยเลยค่ะ เพราะว่าจะมีทางเขียนว่าอันนี้ไปทาง บำบัดผู้ป่วย แล้วก็อันนี้เป็นทางเหมือนกับว่า มาไหว้พระอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เลี้ยวเข้าไปได้ง่ายๆนะคะ ก็น่าจะต้องผ่าน เหมือนกับเจ้าหน้าที่ด้วยอะค่ะ ทีนี้ในตัววัดถ้ำกระบอกนะคะ ต้องบอกว่าที่มาเนี่ยของวัดถ้ำกระบอกเนาะ ก็ไปอ่านมาปรากฏว่าก่อตั้งเมื่อปี 2500 ค่ะ แล้วก็ก่อตั้งโดยพระอาจารย์จำรูนปานจันทร์นะคะ แล้วก็พระอาจารย์เจริญปานจันทร์ค่ะ พร้อมด้วยคณะสงฆ์เนาะที่มาธุดงค์ในบริเวณนั้นนะคะ แล้วก็มาก่อตั้งเป็นสำนักสงฆ์ก่อนค่ะ ต่อมานะคะ พระอาจารย์เจริญนะคะ ก็แยกไปก่อตั้งสำนักสงฆ์อีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ แต่ว่าพระอาจารย์จำรูนเนี่ยก็ประจำอยู่ที่วัดถ้ำกระบอกแห่งนี้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าวัดนี้เนี่ยนอกจากโดดเด่นเรื่องของการมาไหว้พระเนาะ พุทธศาสนิกชนนะคะ ก็โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการ ให้บริการสาธารณะนะคะ ก็เลยได้รับรางวัลแม็กไซไซในปี 2518 นะคะ ในสาขาบริการสาธารณะเนาะ ก็คือในเรื่องของการบำบัดผู้ป่วยยาเสพติดนี่เองค่ะ เรียกว่าน่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ ที่ทางวัดเนี่ย คือได้ทำประโยชน์เพื่อ สังคมเนาะ แล้วก็ได้รับรางวัลตอบแทนค่ะ เป็นที่น่ายินดีมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆผ่านไปผ่านมานะคะ สระบุรีก็ไม่ใกล้ไม่ไกลกับกรุงเทพเท่าไหร่นะคะ แวะมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาสักการะได้นะคะ เพื่อนๆจะได้ทราบว่าความยิ่งใหญ่แล้วก็ความอลังการของที่นี่เนี่ยมันมากเหมือนกับที่ส้มพูดหรือเปล่านะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปต่อยาวๆกันไปจนจบนะคะ แล้วมาพบกับคลิปหน้าได้ใหม่นะคะ ว่าเราจะพาไปที่วัดอะไร คลิปนี้นะคะ ต้องขอสวัสดี และขอให้ ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกทีนะคะ ทีนี้ไปจริงๆแล้วนะคะ ฝากช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ